แม่เอาหนูแม่ดูอะไรนะคะ
ครับ
แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ครับแม่เห็นเฟืองตัวนี้ไหมครับ
ครับ ไหนอ่ะ
เฟืองเนี้ย
เฟืองอ่ะฮะ
เฟืองสีเหลืองเนี่ยแล้วมันอันนี้คือ
อ่ะฮะอันนั้นเขาเรียกเฟืองเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
เห็นเฟืองสีเหลืองนี่ไหมครับ
ครับมองไม่เห็นเลยมันปิดอ่ะ
สีเหลืองเนี่ย
จับไว้หน่อย
สีเหลืองเนี่ยใช่ปะครับ
ครับ
แล้วมันก็ใส่อยู่กับเพลาที่ใส่ล้อตัวนี้ใช่ไหมครับ
อันไหนไหนคือเพลาลูก
อันนี้เพลาใส่ล้อใช่ไหมครับ
ครับ
และเฟืองเนี้ยมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับเห็นไหม
ครับ
มันอยู่ข้างในเนี้ย
สีเหลืองอะเหรออ่ะฮะ
ใช่ครับ และตัวนี้เห็นไหมสีขาวๆตรงเนี้ย
อันเล็กๆอะเหรอ
ใช่
อ่ะฮะ
และตัวนี้มันจะสีอันเล็กๆสีขาวๆมันจะหมุน แล้วมันลิงก์กันมันเป็นรางมันจะติดกันอยู่
อ่ะฮะ
แล้วใช่ปะพอมันหมุนใช่ปะมันก็จะหมุนไปด้วยกันนะครับ
อืม อะไรติดกันนะลูก
เฟืองเนี้ยมันติดกันอยู่ แล้วพอมันหมุน มอเตอร์สีขาวๆอันเล็กๆเนี่ยมันหมุนแล้วมันจะหมุนไปด้วยกันมาเป็นรถขับสองหลังแต่ถ้าเราอยากให้มันขับสี่เราก็ขึงหนังยางมาข้างหน้าได้
อือฮึ อ๋อ
เราไม่ต้องขึงหนังยางแบบที่หนูทำเราแค่เราไม่ต้องมันติดอยู่แล้วมันหมุนมันก็หมุนอันนี้ก็หมุนด้วย
อืมแล้วเราจะทำอะไรอะลูกหนูจะทำอะไร
ทำรถแบบนี้ มัน
หนูจะทำเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ให้ดูดิ
แล้วหนูเข้าใจเหรอว่ามันทำยังไงมันทำการทำงานยังไงอะไรเงี้ย
เข้าใจ นี่ มันนี่เป็นแบบนี้และของประมาณนี้
อือฮึ
และของแค่นี้ และของแค่นี้และรถก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ไม่ต้องซื้อถ่านนะ
อืม อือฮึใช้อะไรแทนลูก
ใช้แผงโซลาเซลล์แทนครับ
อ๋อหนูจะทำรถคันนี้เป็นใช้แผงโซลาร์เซลล์
ใช่ถ้ามันต้องใช้
อ่ะฮะ
มันไม่ต้องจ่ายไฟมันใช้แดดแทน
ใช้แดดแทนอืม
ใช่แดดเพื่อให้อันนี้มันมีไฟ
อืม
และหนูไม่รู้มันต้องทำสวิตช์หรือเปล่าเพราะว่ามันเร็วอะถ้ามันหมุนเร็วจัด แล้วถ้ามันรถมันไปไกลหนูฟ้ามันไม่ทันทำงานมันไปชนประตู
อืมมันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอหนูว่า
ก็แรงอยู่นะ
เอามอเตอร์ใหญ่ๆนะเพราะว่าหนูจะขนทำมันเป็นรถกระบะให้มันขนของได้ขนของหนักๆมันจะเอาไม่ไหวแล้วมอเตอร์มันก็จะไม่ไปมันก็จะฟรี
อืม
ขับพุ่งความปุ๋ยลุยนั่นด้วยไง
อืม
รถโฟร์วิวกระบะหนัก
อืมหนูโปลีจะทำเป็นรถกระบะเหรอ
ใช่ครับ หนูจะทำเป็นยางโฟหนูให้พ่อซื้อยางโฟวิวมาครับ
แล้วเราจะหาอุปกรณ์ได้เหรอลูก ได้เหรอ
ได้ค่ะพ่อบอกว่ามันต้องไปซื้อที่ร้าน
น่าจะได้ครับ
อื
เนี่ย
มโอเคเดี๋ยวเราไปหาซื้อกัน
พีมันคือกระดาษจริงๆ
เขาเอากระดาษ
นี่รถแบบนี้
ตั้งให้ดูหน่อย
นี่
หันมาหันมา
ของใช้หมดนี่รถประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
หันมา อืม หนูจะทำเอง
ได้ครับ
<laughs> โอเค คุ้มแล้วเนี่ยซื้อหนังสือมาวันเดียวเอง ลูกแม่จะทำรถแล้ว
มันเป็นหนังสือ
อืม
เกี่ยวกับ
ไหนแม่ขอดูหน้าปกหน่อย
หน้าปก
นี่เป็นรูปรถโฟวิล
อืม
รู้ไหมมันไหลได้
อืม
นั่งอยู่บนสเก็ตบอร์ด
อ๋อโอเคนะเราไปอาบน้ำเราไปหาซื้ออุปกรณ์กันโอเค
โอเค
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye โปลี bye bye
บ๊ายบาย บอกว่าอะไรไหมให้ไปสุดนี้เลย
บายไม่ได้ <laughs> ไปชุดนี้ไม่ได้เราต้องไปอาบน้ำก่อนลูกไป
อาบน้ำกันแล้วครับแม่
ครับ